สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงนำจาก Pit Babe The Series
แนะนำตัวนิดนึงแล้วกันค่ะแบบไวๆ
อ่า
ค่ะ
ไวๆครับ
ไวๆเลยครับ
สวัสดีครับเบนเลิศครับ
สวัสดีครับไมเคิลครับ
สวัสดีครับพาเวลครับ
สวัสดีครับสายลับครับ
ภูครับ
สวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีครับพลครับ
ปิงนะครับ
ท็อปสิบครับ
อ้าว
สวัสดีครับป๊อปครับ
เอ้ย
สวัสดีครับกาฟิลครับ
เอ้ย
อ้าวไป
ดีครับ
เออ
อ่ะเรามีเยอะกันนะ
แบบว่าเสียงกรีดร้องต้อนรับถล่มทลายมากยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นมากครับ พวกเราซ้อมกันมาถือว่าค่อนข้างเอ่อหนัก แต่ว่าไม่ได้มีเวลาเยอะต้องพูดตรงๆแต่พวกเราก็ตั้งใจกันเต็มร้อยครับ แล้วก็เอ่อช่วยกันพวกเราทั้ง สิบสอง คนช่วยกัน แล้วก็บางคนอาจจะไม่ได้เอ่อเต้นมีทักษะการเต้นเก่งหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนทำได้ดีมากครับ
อย่างวันนี้พอเราได้ยินเสียงกรี๊ดดังขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ เป็นยังไงบ้างความแบบภูมิใจใด
เฮ้ยฮึกเหิม
ฮึกเหิม
เกิดความฮึกเหิมครับ
คึกเลยเหรอ
คืออย่างตอนแรกอาจจะแบบเฮ้ยกล้ากลัวกลัว
อ่ะ
แต่พอเรา on stage ปุ๊บคนกรี๊ดปุ๊บความฮึกเหิมมันตื่น
inner มาเลย
inner มา
อ๋อ very good
มันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไฟไฟมันมาไม่แต่ตอนตอนนี้พอแล้วตอนนี้ตอนนี้หมดตอนนี้หมดแล้วตอนนี้หมดแล้ว
พอเขาแนะนำตัวเฮ้ยเรื่องนี้คือแบบอะไรนะคนยอดวิวเยอะทุกคนแบบว่าแย่งชิงให้เรารู้สึกยังไงบ้าง
อะไรนะฮะอะไรนะ
หมายถึงว่าพอคนแบบพอเราแนะนำตัวแล้วแบบมีคนกรี๊ดมีอะไรเยอะเรารู้สึกยังไงบ้าง
เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคือแบบว่ายอดวิวเยอะอยู่แล้วคนแบบว่าแย่งชิงกันแต่ว่าณวันเนี้ยมาเป็นพวกเราตอนเนี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกรู้สึกดีใจครับ รู้สึกดีใจ แล้วก็เออมันตื้นตันนะเนี่ย
เอาเป็นว่ารู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเอ่อเอ่อตื้นตันที่ได้มาเจอเพื่อนๆทั้ง
ดีใจ
สิบสอง คน แล้วก็ได้มาร่วมกับโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆนะครับ เป็นเอ่อ Change Original นะครับ เป็น บี แอล เรื่องแรกของ Change แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่มีคนคอยติดตามเยอะ เพราะว่ามาจากนิยาย เจ็ดร้อย ล้านครั้งนะครับ คนอ่านนะครับผม
เราแบบว่าคาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อืมก็คาดหวัง
เราคาดหวังครับคาด
คาดหวังจริงๆคือแบบในฐานะนักแสดงพวกเราอยากให้คนดูอย่างแรกเลยคือมีความสุขก่อนนะครับ แล้วก็ enjoy ไปกับเอ่อเรื่อง Pit Babe นะครับ แล้วก็คือเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแหละครับ แล้วก็จะเป็นตัวละครให้ดีที่สุดอยากให้ทุกคนประทับใจครับ
พอประกาศแบบว่ามันมันยิ่งใหญ่มากเลยซีรีส์เรื่องเนี้ยกดดันไหมอ่ะคนก่อน
ถามว่ากดดันครับ มีความกดดันมาก ๆ เลย เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้โอ้โหคนอ่านตั้ง เจ็ดร้อย กว่าครั้ง เจ็ดร้อย ล้านครั้ง ซึ่งแบบโอ้โหแล้วตัวละครแต่ละตัวเนี่ยแบบมีพลังพิเศษ มีความที่แบบโรแมนติกแฟนตาซี มันก็จะแบบเอ้ยมีความห่างไกลตัวเองบ้างในเรื่องพลังพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบมีความกดดันบ้าง
เราแบบว่าได้แบบว่าไปอ่าน feed ส่ง feedback อะไรยังไงบ้างไหม
โอ้ยคนคนนี้คนนี้อยู่แล้ว
อ่าเอาหน่อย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 
อ่าน feedback อ่ะคือผมอ่านประจำอยู่แล้ว แล้วก็
ไม่ได้อ่าน feedback เหรอ
อ่านอ่านนิยายครับผมอ่านนิยายผมทำการบ้านครับ <laughs> ผมอ่าน feedback ประจำแล้วก็พยายามเอ่อเข้าไปมี interact กับเอ่อแฟนคลับ แล้วก็รู้สึกว่าการอ่าน feedback มันเป็นสิ่งที่อย่างน้อยถ้าติเพื่อก่อ
ครับ
เราจะได้มาพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อมันเติมเต็มตื้นตันใจแล้วก็ดีใจมากๆที่เขาเอ่อบางทีชื่นชมเรา
อ่า
บางทีเอ่อชื่นชมเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเพราะว่าเราทำงานกันเป็นทีมอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าถ้าทีมเราไปก้าวไปข้างหน้า เราก็ต้องผลักดันไปด้วยกันนะครับ
ตอนนี้มันถึงไหนแล้วคะ process ของเรื่องนี้
ตอนนี้ก็คือเอ่อจะเข้ากำลังจะเข้ากระบวนการการถ่ายทำนะครับ ช่วงนี้ก็เอาง่ายๆคืออยู่ในช่วงเวิร์กช็อป
ใช่ครับ
ทำความรู้จักกับ character นะครับผม
เราใช้เวลากับช่วงนี้แบบว่ามากน้อยแค่ไหนทำการบ้านกันหนักหนาแค่ไหน
ผมเอาจริงจริง ๆ มันเริ่มมาตั้งแต่ตั้งแต่เรียนการแสดงแล้วแหละนะครับตั้งแต่เอ่อโหหลายเดือนที่แล้วแล้ว
ครับ
เรามีหลายคลาสมากๆ แล้วก็
ครับ
พยายามเรียนรู้กับเอ่อการแสดงก่อนก่อนที่จะไปเข้าบทบาทของเอ่อตัวละครใน character ของ PIT BABE The Series ครับแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อการได้ไปเรียนการแสดงเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะเติมเต็ม
ครับ
skill เราให้เพิ่มมากขึ้น
คือเหมือนเหมือนเหมือนเพิ่มอาวุธ
อ่าเพิ่มอาวุธแล้วก็
เพิ่มอาวุธให้เรา
แล้วก็มันรู้สึกว่าเอ่อถ้าเราเข้าไปใน scene ในฉากของตัวละครของ
อ่า
ของแต่ละคนที่เล่นอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่าเออมั่นใจในการเป็นตัวละครมากขึ้น
อืม อืม
ชวนดีกว่าชวนให้ทุกคนแบบว่ารอติดตามขอชวนแบบอ้อนๆหน่อย
ใครอ้อนเก่ง
ใส่อ้อนใส่อ้อน
ข้างหลังอ้อนๆหน่อยข้างหลังอ้อนๆหน่อย
ข้างหลังอ่อนๆหน่อยฮะ
กาฟิวกาฟิวกาฟิว
ระวังพลิกระวังพลิกช่วยกันถือช่วยกันถือ
กับฟิลป๊อป top สิบเนี่ยอ้อนเก่ง
อ่าผมให้เลย ผมย่อให้เลยอ่ะผมย่อให้เลย
ขายเดี่ยวไม่ได้ต้องขายสาม
ขายหมด
เอาเลย ก็ฝากซีอ่าซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ ก็ Pit Babe The Series นะครับ ก็จะ on air
ปลายปีนี้นะครับ
ปลายปี
ปลายปีนี้นะครับ
รับรองนะครับผมว่าได้ชมกันแน่นอนทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับผม
เดือนพฤศจิกาคมนี้ครับ
ส่วนส่วนตอนนี้เราก็ยังมีรายการ Boy Journey
อ๋อ Boy Journey ครับ
ซึ่งเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ อี พี สิบหก ก็จะ on air ในวันพฤหัสนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะครับ ทาง YouTube Change สองห้าหกหนึ่ง ครับ
และสามารถติดตามพวกเราได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ที่ Pit Babe The Series ครับ สามารถ search เข้าไปติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ออนออนออนหน่อยออนหน่อยออนหน่อย
ติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ขอปิดท้ายแบบว่า ตามพวกเราเลยนะคะตั้งห้า
โอเค
พฤศจิกา
อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ